ชิมิอาโกชิ <laughs> เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกชมเข้าสู่ช่อง easy boy วันนี้เราจะมารีวิวสตูดิโอของผมเองวู้ ครับน่าจะมีผมแค่คนเดียวนะฮะเมื่อทีมงานเราเยอะขึ้นนะครับสตูดิโอของเราก็ใหญ่ขึ้นมีอุปกรณ์ทำงานที่เยอะขึ้นวันนี้เราจะมารีวิวให้ทุกคนดูว่าแต่ละงานที่เราผลิตลงไปในช่องหรือว่านำให้ทุกคนไปดูนั้นมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะเราไปดูกันเลยครับมารีวิวอันแรกเลยคือแมวบวม แมวบวมนี่ของใครครับของพี่คิมใช่ไหม
ใช่ของพี่เอง
แมวบวมของพี่คิมนะกดจับหน่อยนะนี่คือแมวประจำสตูดิโอนะครับ โอ้ยกูเขาเรียกว่าอาหารฉุกเฉินนะครับเวลาที่แบบสิ้นเดือนพนักงานไม่มีอาหารก็จะตัดไปทีละส่วนนะครับผมจองส่วนขาล่างไว้ละก็น่าจะอร่อยนะฮะ ในสตูดิโอของเรานะครับจะมีคอมข้างล่างทั้งหมดนะครับ3ตัวนะฮะถ้ารวมของผมด้วยก็จะเป็น4ตัวนะครับเรามาเริ่มจากคอมอันแรกกันดีกว่าอันนี้ก็คือคอมของพี่คิมนะครับผมเป็นฝ่ายที่เอาคลิปไปลงแพลตฟอร์มต่างๆนะก็จะมีอะไรเนี่ยสมุดนะครับมีกระเป๋านะมีปากกามี Post-it มีนั่นมีนี่เต็มไปหมดครับแล้วนี่น็อตอะไรนี่พี่
ไม่รู้
เนี่ยมีลำโพงอะไรเต็มไปหมดนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ครับเก้าอี้ gaming ทั่วไปแผ่นรองเมาส์ใหญ่ยักษ์นะฮะมาอันต่อไปนะเป็นของคนตัดต่ออีกคนนึงนะครับผมนี่นอนอยู่นี่เลย เขานอนงออยู่นะครับก็จะมีสายชงสายชาร์จมีคอมพิวเตอร์นะครับมีเก้าอี้ gaming นะมีแว่นตรงแว่นตามีถุงยางนะครับแล้วก็
What the fuck
มีกุญแจนะครับผมเฮ้ยมีพวงกุญแจด้วยว่ะเฮ้ยกุญแจอีซี่บวมว่ะเจโดไปดูดิเขาเล่นอะไรอ่ะอู้ไม่รู้เฟมอู้ไม่รู้เฟมอู้เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาดูอีกคอมหนึ่งนะครับคือคอมของพี่พีนะอยากรู้ว่า
แจลูก
setting ของพี่พีเป็นยังไง setting ของพี่พีจะเป็นประมาณนี้นะครับข้างล่างนะจะมีขยะนะครับแล้วก็มีขยะนะแล้วก็มีขยะ อะไรวะเนี่ยแล้วก็มีแฟลชไดรฟ์แล้วก็มีขยะ setting ของพี่พีก็จะประมาณนี้นะครับมีคอมมีอะไรเหมือนกันทั้งหมดนะครับผมมาเรามาอีกโซนต่อไปนะครับโซนนี้จะเป็นโซนพักผ่อนนะครับก็คือโซนทีวีนั่นเองนะความปลอดภัยของสตูดิโอเรานะครับก็มีนะฮะนี่ก็คือไข่จิ๋วนี่เองนะเป็นตัวกล้องวงจรปิดนะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวนะครับกล้องวงจรปิดก็จะเป็นประมาณนี้นะสามารถสายไปสายมาได้นะมันก็จะสายตามมาดูมันก็สายตาม ของดีนะครับทีวีนะครับให้เป็นมุมพักผ่อนของทุกคนนะทำงานมาเหนื่อยๆนะครับเลิกงานปุ๊บนั่งแช่กันเลยนะฮะต่อไปก็จะเป็นเครื่องปริ้นอะไรแล้วแต่นะครับผมเพราะว่ามันมีในสตูดิโอทั่วไปอยู่แล้วสิ่งที่สตูดิโอส่วนใหญ่นะครับขาดไม่ได้ก็คือสิ่งนี้ครับ มันคือเสบียง ข้าวสารอาหารแห้งนะครับผมมีทุกรสเลยนะฮะซื้อเกือบทุกเดือนมาโซนอันนี้ก็จะเป็นโซนโซฟานะครับก็จะอยู่ตรงข้ามกับโซนพักผ่อนนะมันก็จะอยู่ตรงข้ามทีวีตรงนั้นเลยนะนี่ก็สามารถนอนพักผ่อนก็ได้มีตารางงานมีเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวให้คนตัดต่อเบอร์นะฮะเดี๋ยวเขาโทรมากวนเวลาเราทำงานนะครับมาทางโซนนี้ครับจะเป็นโซนของ snack นะครับซึ่ง snack ไม่มีนะครับคือหายไปหมดเลยนะฮะพวกเรายังไม่ได้ซื้อมาเติมนะแต่ว่าตอนที่มันอุดมสมบูรณ์แล้วมันแบบสวยงามมากกว่านี้อ่ะเดี๋ยวขึ้นภาพให้ เนี่ยก็จะเป็นไมโครเวฟก็มีนะครับเครื่องกินน้ำก็มีนะครับตู้เย็นมีให้พร้อมนะครับมีที่วางแก้วน้ำมีหม้อหุงข้าวก็ทำกับข้าวกันอยู่ตรงนี้หันมาทางโซนนี้ครับโซนนี้ก็จะเป็นที่เก็บเครื่องปรุงนะครับพวกหม้อต่างๆพวกอันนี้ต่างๆนะครับก็อยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้ตารางงานที่เขียนไว้แล้วยังไม่ได้ใช้นะครับเอาล่ะสำหรับโซนข้างนอกนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็มีประมาณนี้แหละมีมุมทำงานมีคอมพิวเตอร์มีที่พักผ่อนนะครับหย่อนกายหย่อนใจนะครับผมให้กับพนักงานของเรานะฮะพนักงานของเรานะครับอยู่ที่นี่ประมาณ3คนรวมผมเป็น4คนนะครับผมสำหรับทีมออฟไลน์ส่วนทีมออนไลน์เขาก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องกันดีกว่านะครับว่าห้องใหม่ของผมมันจะเป็นยังไงนะครับไปเราไปดูกันเลยเปิดเข้ามานะครับก็จะได้กลิ่นกาวนะครับผมที่เต็มที่อบอวลทั่วร่างกายนะครับในห้องนี้ก็จะรู้สึกว่ามันจะไม่มีเสียงก้องนะครับพี่คิมปิดประตูได้เลยภายในห้องนะครับก็จะบุไปด้วยแผ่นซับเสียงแบบนี้นะครับแผ่นซับเสียงไม่ใช่แผ่นกันเสียงทุกคนต้องเข้าใจกันก่อนว่าแผ่นไอเนี้ยมันไม่สามารถกันเสียงออกไปข้างนอกได้มันแค่ทำให้มันไม่ก้องนะครับเหมือนกับข้างนอกข้างนอกมันมีแบบว่าพื้นที่ใหญ่แล้วมันไม่มีแผ่นนี้มันก็เลยก้องนะครับในห้องผมก็จะมีนะหลักๆเลยก็มีกาวนะครับให้ดมตรงนี้นะครับมีกระเป๋านะแล้วก็มีปลั๊กไฟไอโตโน่แล้วก็มีส่วนพวกสิริมงคลแล้วก็มีฐานไฟชงไฟฉายอะไรเต็มไปหมดนะครับรีโมทแอร์นะครับที่เก็บเอกสารนะครับผมเหมือนเดิมนะฮะเหมือนย้าย setting เก่าจากบ้านผมมาแต่ห้องผมแคบห้องมันแคบกว่าเดิมจากมุมนี้มาถึงมุมนี้นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์นะครับผมโปสเตอร์ปกติเลยนะเป็นอนิเมะอนิโมนะครับผมเก้าอี้สีชมพูตัวเดิมที่มีรอยดำตรงนี้แล้วต่อไปก็จะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับทุกคนก็น่าจะรู้ setting แล้วล่ะแต่ว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมมาเยอะนะครับทั้งแบบว่าขาตั้งนะครับหูฟังนะแล้วก็มีคีย์บอร์ดแล้วก็มีฮาร์ดดิสก์เยอะมากเพราะว่าเราต้องได้เก็บพวก footage ของเกมเยอะมากๆนะครับแล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นที่อัดเพลงของผมเองนะฮะซึ่งเอาไว้โปรดิวเซอร์เขาใช้ดีกว่านะครับผมใช้แล้วมันดูแบบว่าเอาไว้ cover เพลงดีกว่านะเพราะว่าผมไม่ได้แบบโปรดิวเซอร์เยอะขนาดนั้นตรงนี้ก็จะมีถังขยะนะครับแล้วตรงโน้นก็จะมีไฟ2ดวงนะมีไฟ2ดวงแบบนี้แล้วก็จะมีอาเนียอุ้ยแมว <laughs> ลงมาข้างล่างครับผมนะลงมาข้างล่างนะครับก็จะเป็นโซนของคอมพิวเตอร์นะครับโอ้อาจจะมืดนิดนึงนะตอนนี้ก็จะเป็นลำโพงเครื่องสำรองไฟแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับผมอยากจะบอกว่าคอมพิวเตอร์ของผมนั้นเป็นระบบเปิดไม่ใช่แบบว่าเปิดแบบเปิดเคสนะคือแบบกระจกมันแตกแล้วผมก็ต้องเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ใครที่มีระบบเปิดแบบนี้ก็ถ้ามันมีฝุ่นเยอะๆอย่าไปยุ่งกับมันนะครับรอให้มันพังก่อนแล้วค่อยเอาไปซ่อม <laughs> คุณพีได้บอกไว้นะฮะในห้องผมก็ประมาณนี้แต่ว่ามันยังไม่เสร็จนะทุกคนนะดูจากข้างบนอ่ะเห็นไหมมันยังติดไม่เสร็จนะครับในห้องนี้ก็มีแอร์มีอะไรอันนั้นอันนี้นะครับมีหน้าต่างนะแต่หน้าต่างบานเล็กนิดเดียวเองนะครับก็ถือว่าดีนะสำหรับห้องเก็บเสียงนะเวลาที่จะอัดเสียงเราก็เปิดแอร์นะครับผมให้เราหายใจออกไม่งั้นเราขาดใจตุยแน่ๆนะฮะ เอาละครับก็เหมือนเดิมนะครับมีอานงอาเนียนะอาเนียนะครับมีลำโพงทั่วไปเลยนะครับมีเมาส์มีแผ่นรองเมาส์อันใหญ่ยักษ์เหมือนกับข้างนอกนะครับผมซื้อมาจากร้านเดียวกันแล้วก็มีตรงนี้นะครับผมเอามาด้วยนะมันน่าจะพอดีกับห้องนี้ไหมเฮ้ยพอดีเป๊ะเลยดูสินี่นะครับอันนี้จะเป็นฉากเขียวนะครับผมที่แบบว่าพับเก็บได้อะไรเงี้ย นี่ เฮโด อุ้ยมันได้ว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะก็จะดึงแบบนี้ได้เลยนะเนี่ยเวลาอัดคลิปเราก็ดึงขึ้นมานะเอาไปตั้งไว้ข้างหลังแล้วก็ดึงขึ้นมาเราก็จะได้ฉากเขียวแบบนี้นะครับลองเปลี่ยนฉากเขียวดูอ๋อพี่อยากได้เป็นทะเลว่ะต้าทะเล เฮ้ยอยู่ที่ทะเลแล้วว่ะเฮ้ยอวกาศดวงจันทร์ห้างซูเปอร์มาร์เก็ตพี่โตวายเอาละครับผมก็ประมาณนี้แหละนะสำหรับในห้องสตูดิโอของผมนะครับเอาล่ะก่อนที่จะไปหน้าบ้านนะครับเรามาดูโซนออกกำลังกายกันก่อนนี่คือโซนออกกำลังกายนะครับเป็นลู่วิ่งอย่างดีนะครับสามารถมาวิ่งได้นะครับทุกคนในสตูดิโอสามารถวิ่งได้แม้กระทั่งแมวบวมตัวนั้นก็สามารถมาวิ่งได้แต่มันคงจะไม่วิ่งหรอกมั้งอันนี้ก็จะเป็นป้ายบริษัทนะครับบริษัท สตูดิโอนะครับผม Easy Boy Studio นะครับแล้วก็มีโล่เงินโล่ทองยังไม่ได้นะครับกำลังดำเนินการขออยู่ซึ่งก็น่าจะได้สักปีหน้าเดือนกุมภาอะไรประมาณนี้นะครับไปเราออกไปดูข้างนอกดีกว่าปะนี่คือส่วนของหน้าสตูดิโอของเรานะครับก็จะมีที่จอดรถนะครับที่วางรองเท้ามีถังน้ำมีที่ให้นั่งนะครับผมแล้วก็จะมีส่วนของที่ตากผ้านะก็เยอะเลยเดี๋ยวเดินออกไปดูข้างนอกกันดีเลยข้างนอกหน้าบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยเอาล่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวสตูดิโอนะครับผมโอ้โหถือว่า professional ใช้ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้พวกเราด้วยนะครับพวกเราจะผลิตคอนเทนต์ใหม่ๆออกมาให้ทุกคนดูกันเรื่อยๆเลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย